เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน มกราคม 2566 ขอนแก่นร้อนเป็นไฟ ไหนจะเจ้าอาวาสอมสากป้อใจจนสะเทือนภูเวียง ไหนจะพระกุ๊กไก่ขี่กล้วยกลางทะเลไปสู้กับจระเข้ พระสมภารคลานขึ้นเตียงส่งเสียงอ่อย บอกคู่รักให้หยุดฝอยหยุดส่งเสียง กุฏิแคบคนได้ยินอาจมองเมียง บันทึกภาพแสนสุ่มเสี่ยงอย่าไว้ใจ เรามาเริ่มตำส้มตำน้ำปลาร้า สักอยู่ไหนที่รักจากครกอยู่ไหน มะเขือเทศสีแดงแดงน้ำตาลทราย พริกขี้หนูเม็ดไม่ใหญ่ลำแสนลำ ใครกันหนอหลอกสมภารอัดคลิปลับ ซ่อนมือถือยามกินตับกินข้าวหลาม เปิดทีวีให้กลบเสียงในอาราม รายการมวยศอกงามงามเสยเข้าไป ถวายแหวนหนุมานผ่านกระหม่อม เจ้าอาวาสก็เดินอ้อมล็อกเข้าให้ มอนยันหลักปักลูกทอยท่ามวยไทย ส่วนพระแก่ยันอะไรมะเขือพวง จระเข้ฟาดหางยาวเข้าหน้าโหนก เจ้าอาวาสสูบสโมกบอกแก้ง่วง นักมวยแจกไอยราโดนหักงวง เจ้าอาวาสมือตักตวงไอยรา ท่าไต่เขาพระสุเมนไต่ขาแข้ง เจ้าอาวาสไต่สุดแรงทุกองศา ท่ามณโฑนั่งแท่นทองนองน้ำตา เจ้าอาวาสน้ำนองหน้าสมฤดี หนุ่มกรรชัยทนไม่ได้ต้องเปิดคลิป กลางรายการนั่งเงียบกริบฉากจูจี เสียงครวญครางใครเจ็บแผลแสนกาลี กระเทยไทยตุ๊ดแพรรี่มือปิดตา คนก็หาว่าคลิปนี้มาจากไหน ส่วนพี่หนุ่มยิ้มหน้าใสร้องฮ่าฮ่า คนส่งคลิปชื่อนายโก้ปิดหน้าตา สารภาพเป็นคู่ขาผัวพระครู แล้ววันนี้ก็มาถึงอึ้งกิมกี่ คลิปปลิวว่อนพระใจผีเป่ากระปู สาธุชนหอบเสื่อสาดแล้วรีบปู มาชมคลิปพระรุ่นปู่คู่ป้อจาย ศึกสิคะจะรอเฮียอะไรคะ กลายเป็นโยมโล้นศีรษะจีวรหาย ใส่กางเกงนั่งหัวเหม่งแสนเดียวดาย โดนแบล็กเมย์เพราะไม่จ่ายค่าเลี้ยงดู เบี้ยวค่าตัวค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้าน เสือกยศสูงเป็นสมภารเสือกอยู่หรู โดนศึกแล้วก็กลายเป็นยาจกซู รอจังหวะคนไม่รู้บวชอีกที บริบูรณ์ วนารามคือชื่อวัด เมืองขอนแก่นคือจังหวัดพระสมี พระประสิทธิ์ธรรมกาโมสร้างคดี แก่ใกล้ตาย 70 ปีคดีดัง นายอานนท์ขุนสถานผู้ใหญ่บ้าน นั่งสลดคอยให้การย้อนความหลัง มีผู้ชายมาสิงวัดแอบใช้ตัง ดูลึกลับคนชิงชังมาฝังตัว มันชื่อโก้ไม่โผล่หัวกลัวเห็นหน้า ออกจากวัดหลังโดนด่าดูชาติชั่ว ไม่มีใครรู้จักแม่งดูน่ากลัว นอนห้องแอร์นอนกกผัวสมภารลิง อาชีพใหม่ไปขอร้องเป็นเด็กวัด พอตกดึกเสือกติดสัตว์ชายเป็นหญิง กูเดานะเป็นเสือใบควีนปนคิง พระหลวงตาก็ผีสิงเสือก enjoy ฉากสำคัญคือตอนสึกแม่งร้องไห้ เหมือนพระไก่น้ำตาไหลเพราะโดนสอย คลิปลึกลับตอกเสาเข็มปลอมสุดซอย อีกคิวซังแม่งเสือกปล่อยคลิปจอมปลอม เอกราชวิ่งมาแล้วบอกจะฟ้อง คนเวียดนามผิวขาวผ่องร่างผอมๆ โดนแอบอ้างจากอีกคิวผู้เป็นทอม คุณเจ๊บุ๋มเสือกหายต่อมหรือตรอมใจ เฟซอีซอไม่ท้อแท้คอยปล่อยภาพ เหมือนมั่นใจสั่งห้ามกราบพระหน้าใส ด่าอีกุ๊กบานาน่าเล่นได้ไง เป็นครูบาหรือครูควายแหวกทะเล เอกราชปาดเข้าหน้าด่าซอโง่ พระกุ๊กไก่แค่โมโหจระเข้ กลัวสัตว์ร้ายว่ายกินคนแอบเกเร เลยไปห้ามลงทะเลดูแบดบอย พระทรงเอเจนซี่โดนด่ายับ รอดตัวจากคลิปภาพลับเกือบด่างพร้อย อีกคิวซังอย่างเงียบนานคนรอคอย มีอะไรก็รีบปล่อยถอยป้ายแดง เมืองขอนแก่นไม่ได้พักซักผ้าเหลือง คนอีสานแอบแค้นเคืองพระดูดแสง เป็นครูบาเสือกเล่นน้ำแถมตะแบง อาจาระโดนพลิกแพลงผิดจรรยา อาจาระก็แปลว่ามารยาท การนุ่งห่มก็มีศาสตร์มีสาขา ห้ามเลียนแบบฆราวาสเล่นกีฬา ใช่เด็กน้อยนะครูบามึงอย่าควาย ทำเหมือนเณร 8-9 ขวบนั่งเล่นน้ำ เหล่าศิษยาชมว่างามดีเหลือหลาย สมองแม่งเท่าป.2 กล้วยกระจาย เที่ยวทะเลเกาะผู้ชายทรายกระเด็น กลอนตอนนี้มีสับแสงพระอมสาก ตอกเสาเข็มแสนเหนื่อยยากห้ามคนเห็น ต้องปิดห้องปิดประตูนอนโลงเย็น แต่ละวัดพระพิเรนเล่นอะไร ขุมนรกมีที่ว่างกี่เอเคอร์ คงเบียดเสียดแบบโอเวอร์เยอะฉิบหาย ขนาดพระเช้าสวดมนต์ตกม้าตาย ศีลแตกเพ้งรักผู้ชายได้เป็นเมีย นั่นไอ้อ๋อยยังรัดหัวอันลือลั่น หลังซ่อนชู้ยืนหน้าสั่นยืนตัวเตี้ย ยังรัดผมลมไม่เดินแสนอ่อนเพลีย รอคนลืมเอาเงินเคลียร์บวชอีกครา รู้ได้ไงอ้าวช่องกูตามพวกเปรต ดงแครอทล้นวิเศษแอบห่มผ้า กูระแวงแก๊งห่มเหลืองแฝงตัวมา พระแท้ๆกูตามหายังไม่เจอ ตอนนี้กูกราบแค่เพียงพุทธรูป กราบวิหารกราบสถูปรักเสมอ พอเห็นสงฆ์เดินบิดตูดคล้องแขนเกลอ อยากโดดถีบไม่เว่นเวอเจอจังๆ ยิ่งภาคเหนืออีแม่เอ้ยแม่งรัดอก นั่นตู้เจ้าหรือหงหยกสาวสะพรั่ง คนภาคเหนือไทยปนจีนขาวเวอร์วัง จับกลุ่มแล้วก็มานั่งจิบน้ำแดง กูปาดเหงื่อเห็นตุ๊ดเด็กใส่ชุดพระ อยากจะด่าเข้าปะทะแอบขยง แม่งบวชเรียนเพื่อแดกฟรีกินของแพง แม่งบวชเรียนมุ่งแสวงแสงอบาย พระประสิทธิ์ผิดนะมึงถึงบางอ้อ หลักฐานแน่นอย่าหัวหมอไอ้ฉิบหาย ไปหางานแบบชาวบ้านตามสบาย เกรุ่นปู่ไร้คนไหว้กลายเป็นลิง ส่วนกุ๊กไก่พระรุ่นใหม่ไล่ไอ้เค บานาน่าร่อนทะเลอย่าสูงสิง จากนี้ไปพระไปเที่ยวแค่ติติง แล้วขอโทษทำหน้านิ่งทิ้งนองนอย ไปขอเข้าปริวาสกรรมใหญ่ ไม่กี่วันสบายใจหายเหงาหงอย ทุกๆวันจัดงบเที่ยวในป่าดอย ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอ่อยชะนี ไปมาแล้วก็มาเข้าปริวาส เออดีแฮะขาวสะอาดแค่ขยี้ ผิดเล็กน้อยไม่ต้องสึกแม่งง่ายดี เที่ยวป่าเขาที่ลับลี้เงินญาติโยม ค่าน้ำมันท่านหาเองหรือตู้เจ้า ไหนค่าน้ำและค่าข้าวจ่ายโค้มโค้ม ค่าสบู่ค่าเรือกล้วยเต็นกระโจม เสกมาเองหรือหลอกต้มเงินผู้ใด ค่านอนแผ่สองสลึงซึ้งสุดขีด พอขี่กล้วยยายเด้งดีดไม่ร้องไห้ บุคลิกมีสองขั้วหรือกระไร ตุ๊ดแพรรี่เคยถามไว้ในรายการ เมืองขอนแก่นแสนสนุกยุคกระต่าย แต่ละวัดแต่ละรายแต่ละย่าน คลื่นความถี่ขุมนรกแทรกทะยาน จังหวัดอื่นรอไม่นานคิวต่อไป จบตอน มกราคม 2566 ขอนแก่นร้อนเป็นไฟ ไหนจะเจ้าอาวาสอมสากป้อใจจนสะเทือนภูเวียง ไหนจะพระกุ๊กไก่ขี่กล้วยกลางทะเลไปสู้กับจระเข้ ทิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี